สวัสดีค่ะ ร้านนำโชคฮูล่าฮูปนะคะ วันนี้จะมานำเสนอฮูล่าฮูป5กิโลแล้วก็6กิโลนะคะ จะเล่น6กิโลให้ดูนะคะ จะเล่นได้จริงหรือเปล่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับสารพัด Channel อยู่ที่ถนนเพชรเกษม 91 นั่นเองนะครับอยู่ที่ร้านนำโชคฮูล่าฮูปนะครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปชมฮูล่าฮูป5กิโลและ6กิโลนะครับท่านผู้ชมครับว่า ทางร้านนะครับได้นำวัสดุและอุปกรณ์ที่มาประกอบเป็นฮูล่าฮูปนะครับมันมีประสิทธิภาพและมันก็ มีคุณภาพมากๆเลยนะก่อนที่จะออกไปสู่ท้องตลาดนะครับท่านผู้ชมครับ ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ร้านนำโชคฮูล่าฮูปนะคะ วันนี้จะมานำเสนอฮูล่าฮูป5กิโลแล้วก็6กิโลนะคะ อันนี้ก็คือ5กิโลแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น6กิโล สองไซส์นี้จะเป็นไซส์พิเศษนะคะ ถ้าสนใจก็สั่งทำได้เป็นพิเศษค่ะ ค่ะ แล้วก็ทางร้านเราก็รับตัวแทนจำหน่ายนะคะ แล้วก็ส่ง ทั่วประเทศนะคะ ส่งทั่วประเทศค่ะ อันนี้ก็คือ5กิโล แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น6กิโล สองไซส์นี้จะเป็นไซส์พิเศษนะคะ ถ้าเล่นให้ดูนะคะว่าวัสดุของเราเนี่ยเล่นได้จริงไหม แล้วก็ทางร้านเราทำวัสดุอย่างดีเกรด A ทุกอย่างค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น5กิโลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า5กิโลจะเล่นได้ไหม ค่ะ เห็นไหมคะว่าเล่นได้จริงค่ะ5กิโลนี่ก็ เล่นสบาย แต่5กิโลนี่จะเป็นตัวนวด สำหรับคน ค่ะ เห็นไหมคะว่า5กิโลเล่นได้จริงค่ะ เล่นได้สนุกมากเลย จะเล่น6กิโลให้ดูนะคะ คอยดูนะคะว่าจะเล่นได้จริงหรือเปล่าค่ะ
โอ้โห ขาดซะเนาะเมียเจ้า
6กิโลเล่นได้จริงนะคะ เล่นได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็สนใจอย่าลืมนะคะ ไซส์5กิโลแล้วก็6กิโลเป็นไซส์พิเศษสั่งทำค่ะ สนใจก็อย่าลืมเบอร์โทรตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เสียพนุ่ง
ครับท่านผู้ชมครับต่อไปจะเป็นเจ้าของร้าน มารีวิวนะครับ เสี่ยบู้เองนะครับ เจ้าของร้านจะมารีวิวฮูล่าฮูปฝีมือตัวเองนะครับ ดูนะครับ เจ้าของร้านยังพุงหย่อนเลยครับท่านผู้ชม อาบน้ำ <laughs> ไปอาบน้ำแล้วครับ ห้อนไรมาสั่น ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะขอบพระคุณมาก ๆ เลยครับ คลิปต่อไปนะครับ วิธีการทำฮูล่าฮูป5กิโลแล้วก็ 6 กิโลนะครับ จากช่างผู้ชำนาญนะครับ จะเปิดเผยหมดเปลือกนะครับ ท่านผู้ชมครับ 5 กิโลแล้วก็ 6 กิโลวิธีการทำที่ถูกต้องนะครับ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แม่นยังก่อนแม่นยังก่อน
สิมาสอนเฮ็ดฮูล่าฮูป5กิโล ใส่ท่อแบบใดขอต่อแบบใดต่อแบบใดตัดเท่าใดจังใดจังใด ไอ้คนนี้